นะคะ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กันได้เลย พรุ่งนี้รอเชียร์ชุดว่ายน้ำ แต่ก่อนชุดว่ายน้ำเรามีชุดอื่นด้วยนะ รู้ยัง เรามีเดินชุดอ่าวใหญ่ด้วยนะ อ่าวใหญ่ อ่าวใหญ่ คะแนนล่าสุดได้ที่ 1 แล้ว เย้ เจียมไปเลย อินไว้ไม่นะ ล่าสุด อุ้ย ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เองตื่นเช้าเปล่า ตื่นเช้ามาก คือบอกเลยว่าการมาประกวดมิสแกรนด์น่ะทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถ้าถามความเหนื่อยของแกรนด์อินเตอร์กับแกรนด์ไทยแลนด์ โอ้โห ห่างกันอย่างนี้เลย อย่างนี้ คือ โอ้โห กิจกรรมของแกรนด์อินเตอร์แบบ อ้าย หุย มันอ้ายมากอ่ะ มัน ทุกคนรู้ป่าวว่าแบบทุกวันนี้คือต้องตื่นเช้าแบบขึ้นหน้าขึ้นผมอะ แล้วประเด็น ตอนที่เราอยู่แกรนด์ไทยอะ เรามีในรอบสำคัญรอบใหญ่ๆ เรามีช่างหน้าช่างผมไง เรามีช่างหน้าช่างผมที่เขามาทำให้เรา แต่พอเป็นรอบเนี้ย เราแทบจะต้องทำเองแบบ 100% เลยอะ ฉ่ำเลย แล้วเนี่ย เวลาเนี้ยเราก็เพิ่งกลับมาถึงถูกปะ แล้วพรุ่งนี้เรา ถ้าพรุ่งนี้คือเขานัดถ้าอะไร โอ้ย พูดสรวนหมดแล้ว ง่วงอยู่ แล้วเขานัดแบบ 7 โมงเช้าที่ล็อบบี้แบบหน้าผมเต็ม เราก็ต้องตื่น ฟีลแบบตี 4 อะ ถ้าเราแบบอยากจะเป๊ะมาก เออ นางงามพร้อมใช้ อันนี้คือเรื่องจริงนะ อันนี้คือเรื่องจริง <sighs> ใส่รูปน้ำพริก โอเค